ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน CyberBIZ นะฮะจะพาทุกท่านมารับชมอุปกรณ์ Fitness Band จากทาง Garmin นะฮะ Garmin ก็คือเป็นเจ้าเดียวกับที่ทำอุปกรณ์ ติดรถยนต์นะฮะ พวก จี พี เอส อะไรต่างๆ นั่นแหละฮะ วันนี้เขาก็โดดลงมาในตลาดของอุปกรณ์สวมใส่สำหรับพวกออกกำลังกาย พวกวัดการวัดก้าวเดิน ในแต่ละวันนะฮะเขาเรียกว่าสั้นๆว่า Fitness Band เนี่ยแหละฮะ ซึ่งปีนี้จะเป็นปี ของเจ้าอุปกรณ์เหล่านี้เลยนะฮะ ก็จะเห็นตั้งแต่ Samsung ทำ เอส ห้า วัดชีพจรได้ หรือแม้กระทั่งทำ Galaxy Gear แล้วก็แบรนด์อื่นๆ Fitbit อะไรอีกอะมี Jawbone ใช่ไหมฮะจอ Jawbone อ่า Jawbone นะฮะทำ อุปกรณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมา วันนี้ก็เป็นคิวของ Garmin นะฮะ กับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า vivofit นะฮะ vivofit Fitness Band นะครับผม ก็ลักษณะการใช้งานก็คล้ายๆกับอุปกรณ์ Fitness Band ทั่วๆไปนะ ก็คือสามารถวัดก้าวเดินได้ใช่ไหมฮะ แต่ของ Garmin จะพิเศษตรงที่เขาจะเป็นการผสมผสานระหว่างนาฬิกาข้อมือกับตัว Fitness Band นั่นเองนะฮะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมีหน้าจอไหมฮะ แล้วก็ลักษณะมันจะ เป็นใส่นาฬิกาข้อมือแบบเนี้ย เราสามารถใส่ข้อมือของเราได้ไหมฮะ ปึ๊บ เนี่ย ไอ้นี่ก็จะเป็นช่องๆเจาะมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็ตั้งแต่คนอ้วนขนาดไหนผมก็ ข้อมือก็ใหญ่นะ ก็ยังใส่ได้เลยเห็นไหมฮะ คนผอมคนอะไรก็เลือกได้ นี่ใส่มาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ อ่าหัวถอดก่อน อ่า แล้วก็ลักษณะวัสดุก็จะเป็นยาง เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันจะกันเหงื่อกัน แล้วก็ที่สำคัญ เออ ที่สำคัญ vivofit กันน้ำได้นะฮะ กันน้ำได้ระดับหนึ่งเลยแหละฮะ ก็คือเอาไปแช่น้ำอาบน้ำ เจอฝนเจออะไรไม่ต้องคุณไม่ต้องถอดก็เหมือนคุณใช้นาฬิกากันน้ำนั่นเองอะ water resistant ประมาณนั้น ครับผม เวลาใช้คุณใส่กับข้อมือไว้เหมือนนาฬิกาเลยนะ คุณใส่ทั้งวันเลย ไม่ต้องถอดก็ได้ เรามาดูที่หน้าจอก็จะมีลักษณะของนี่ครับ อันนี้หน้าแรกก็คือเป็นตัววัดก้าวเดินนะฮะ คุณเดินไปกี่ก้าว ในหนึ่งวันนะฮะ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ คุณยิ่งคุณเดินมันก็จะยิ่งขึ้นตัวเลขยิ่งขึ้น หน้าที่สองก็เป็น goal goal ก็จะเป็นเหมือนเป้าหมายนะฮะในแต่ละวันที่คุณจะควรจะเดินให้ได้นะฮะ มันก็เหมือนเป็นการท้าทายตัวเองเป็น challenge เหมือนคุณนั่งบางทีไอ้ตัวเนี้ยมันมีประโยชน์นะ ผมลองแล้วว่าคือ สมมติเราเป็นคนซีเรียสกับไอ้เรื่องจำนวนก้าวเดินต่อแต่วันมาก บางทีเราหันมาดู เฮ้ยวันนี้เดินไปแค่ สองพันเก้าร้อย เองเหรอ กดไปดูคำว่า goal โอ้โห มันให้เดิน สี่พัน รู้สึกเหมือนเป็นเกมแล้ว คุณต้องเอาชนะไอ้เนี่ยให้มันเกินให้ได้ เพื่อจะทำให้เราได้รับเหรียญรางวัลในแอปพลิเคชันของมันด้วย นั่นแหละครับ เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นตัวหลอกล่อให้เราออกกำลังกายนั่นแหละ ส่วนต่อไปก็เป็นกิโลเมตร ตัวนี้แปลงจาก step counter มานะฮะ ก็คือจากตัววัดก้าวเดินให้มาเป็น หน่วยเป็นกิโล ก็เลยทำให้เรารู้ว่าเดินวันหนึ่งเดินไปกี่กิโล แคลอรี่ burn นะฮะ ก็เผาผลาญพลังงานไปเท่าไหร่วันหนึ่งที่เราเดิน นี่แล้วที่ผมบอกมันมีเป็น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 นาฬิกาข้อมือด้วยเห็นไหมฮะ เมื่อกดมันในโหมดนี้ก็จะเป็นนาฬิกา บอกเวลานะฮะ กดอีกทีก็จะเป็นวันที่เดือนกับ เดือนกับวันนะฮะ วันกับเดือนนะ <laughs> เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีขีดแดงๆตรงนี้ ไอ้นี่ก็เป็นตัวกระตุ้นเหมือนกันฮะ ก็คือแต่อย่างเงี้ย ขีดแดงๆขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณไม่ไม่ได้เคลื่อนไหวมาเป็นเวลานานแล้ว คุณควรจะต้องออกไปเดินบ้าง ออกไปกระโดดโลดเต้น จะไปเต้นเต้นอะไรของคุณก็ตามให้ไอ้ขีดเนี่ยมันหายไป มันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆฮะ ยิ่งคุณเดิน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  พอหายไปหมด คุณก็จะรู้สึกว่า เออ การเคลื่อนไหว ในชั่วโมงนี้เรามีการเคลื่อนไหวแล้ว พอแล้ว นั่นแหละฮะ ก็เหมือนพูดง่ายคือมันมีตัวกระตุ้นนั่นเอง สองทางเลยนะ ทั้งโกแล้วก็ไอ้ขีดแดงๆตัวนี้ ขีดแดงๆตัวนี้ยิ่งคุณเคลื่อนไหว ขีดมันก็จะยิ่งลดลดลดจนมันหมดไปก็แสดงว่าโอเค คุณมีการเอ็กซ์ไซส์ละ นั่นแหละฮะ ก็พูดง่ายๆคือมันกันเรานั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นานเกินไปนั่นเอง <laughs> ครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นลักษณะการใช้งานนะฮะ แล้วก็ลักษณะการเชื่อมต่อข้อมูล sync เพื่อที่เราจะดูข้อมูล แบบเป็นกราฟเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะทำงานผ่านบลูทูธนะฮะ มาดูข้างหลังกันเห็นไหมฮะ จะมีสัญลักษณ์บลูทูธอยู่ ตัวนี้เป็น smart บลูทูธนะฮะ ก็คือมันจะเวลาเชื่อมต่อมาอาจจะยุ่งยากช่วงแรกนิดนึง ก็คือคุณจะต้องเข้าแอปก่อน แล้วก็ทำการ pair กัน วิธี pair ก็คือกดตรงนี้ค้างไว้ อ่ะ sync อันนี้ไม่ใช่นะฮะ เลื่อนไปก่อน ปุ๊บ sleep แล้วก็พอ pair ปั๊บปล่อยเนี่ยนะฮะ มันก็จะหากับมือถือของเรานะฮะ อ่ะ ไหนๆก็เข้ามาหมดเมื่อกี้แล้ว นอกจากนี้นะฮะ ขอต่อเลย นอกจากนี้ นอกจากไอ้มีนาฬิกา มีอะไรเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณกดปุ่มนี้ค้างไว้ คำสั่งแรกคือ sync sync นี่คือจะทำงานร่วมกับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะฮะ อะแดปเตอร์ Ant Plus เนี่ยฮะ ANT Plus เนี่ย ซึ่งอะแดปเตอร์นี้จะใช้เสียบกับคอมพิวเตอร์ มันจะเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการดึงข้อมูลเหมือนกัน แต่ เมื่อคุณใช้อะแดปเตอร์นี้แล้วลง Garmin Express ในคอมพิวเตอร์ มันก็จะมีการ เมื่อเมื่อคุณจะ sync ข้อมูลดึงข้อมูลจากไอ้นี่ลงไปเก็บในฐานข้อมูลในคอมพิวเตอร์เรา มันก็ ก็ทำได้ง่ายนะครับผม ก็ลักษณะเดียวกับ pair แต่ pair คือทำกับพวกมือถือ นะครับ อันที่สองเมื่อคุณกดอันที่สองปุ๊บแล้วปล่อยคำว่า sleep ก็คือตัวนี้มันจะมีมีระบบวัดเก็บข้อมูลการนอนหลับของเราด้วยนะฮะ ก็คือมันจะคอยบอกว่าวันหนึ่งเรามีการเคลื่อนไหวในเตียงนอนเท่าไหร่ เคลื่อนไหวในที่หมายถึงว่าคุณพลิกตัวเวลานอนอะไรอย่างเงี้ย นอนหลับไม่ค่อยสนิทอะไรอย่างเงี้ย มันกราฟมันก็จะพุ่งสูงอะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณนอนนิ่งๆ แสดงว่าคุณหลับหลับลึกแล้ว กราฟมันก็จะตกลงมา เราก็สามารถตื่นเช้ามาแล้วก็มามา sync แล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยคืนนี้เมื่อคืนเรานอนดีไม่ดียังไงนะฮะ แล้วก็จะบอกด้วยว่าเรานอนหลับไปกี่ชั่วโมง ครับผม เมื่อคุณออกจากโหมดนี้คือกดค้างไว้แป๊บหนึ่งมันก็จะเด้งกลับมา อ่าครับผม แล้วนอกจากนั้นนะฮะ ตัว vivofit เนี่ยมันยังมีสายอีกเส้นหนึ่งมาให้ด้วยฮะ ในหนึ่งชุดจะมีสองเส้นนะ นี่คือสายขนาดปกติ กับอันนี้เป็นขนาดเล็กสำหรับคนข้อมือเล็กมากๆ เห็นไหมฮะ รูมันจะถี่มากแล้วมันจะสั้นกว่า อ่า เห็นไหม มันจะสั้นกว่า อันนี้ก็สำหรับคนข้อมือเล็ก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออุปกรณ์ชิ้นนี้มันเป็นลักษณะการทำงานแบบ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ก็คือทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน หรือพูดง่ายๆคือทำงานได้ทั้งปีทั้งชาตินะฮะ จนกว่าแบตจะหมด ซึ่งแบตเตอรี่นี่จะเป็นแบตนาฬิกาแหละฮะ แบตก้อนกลมๆ เขาบอกว่าเขาเคลมว่าใช้งานได้ยาวนานเป็นปีๆเลย ปีกว่าๆเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดมันหมดแล้วคุณจะทำยังไง ผมสอบถามไปทาง Garmin แล้วเขาบอกว่าไขน็อตออก สี่ ตัว แล้วก็ดึงออก แค่นั้นนะฮะ แล้วก็เปลี่ยน ถ่านตามไซส์ที่เขาให้ในคู่มือมา แค่นั้นครับ มันก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม นะครับผม อ่า ส่วนวิธีใส่ก็ ดูตรงสังเกตตรงนี้ให้ดี เห็นไหมฮะ ที่เป็นวาล์วๆนี่ก็คือปุ่ม คุณก็ยัดมันลงไป โทษที เนี่ย ยัดมันลงไปอย่างเงี้ย ถ่างเงี้ย แล้วก็จัดเก็บมุมอะไรให้เรียบร้อย เพราะว่าตัวนี้มันกันน้ำนะฮะ พยายามใส่ให้มันลง เดี๋ยวน้ำจะเข้า อ่า ก็จะใช้งานได้ปกติ อ่ะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของวิธีซิงค์ข้อมูลกันบ้างนะฮะ ก็ง่ายๆนะฮะ คุณมาโทรศัพท์มาใช่ไหม เปิดบลูทูธก่อนนะ แล้วก็ ติดตั้งแอปที่ชื่อว่า Garmin Connect ตัวนี้นะฮะ หาใน App Store กับ Google Play ได้ คุณเข้าแอปไป เข้าแอปไปเสร็จ คุณกดปุ่มนี้ค้างไว้ ให้ไปที่ pair นะฮะ เลย sleep ไป อ่ะ pair ปั๊บปล่อย อ่ะ แล้วก็รอนะฮะ เดี๋ยวมันจะจับคู่กัน อ่ะ เห็นไหมขึ้นแล้ว อ่ะ เมื่อ sync เสร็จ เราจะเห็นว่าข้อมูลถูกดึงมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะ ในส่วนก็จะมีเราสามารถดูได้ส่วนของ step วัดก้าวเดินแล้วกด detail ได้ ดูแต่ช่วงแต่ละช่วงเวลาได้ว่าเราเดินไปเท่าไหร่ อย่างเมื่อวานผมเดินเนี่ย ช่วงแปดโมง ช่วงทุ่มหนึ่งอะเดินมากสุดอะไรอย่างเงี้ย คุณก็มา ดูได้ แล้วก็ในส่วนที่ผมบอกเรื่องของ sleep เห็นไหมฮะ เมื่อคุณนอนคุณกดตรงนี้ให้เป็น sleep แล้วปล่อยเอาไว้ มันก็จะบอกว่าคุณนอนไปกี่ชั่วโมง อ่ะ แล้วเมื่อคุณตื่นคุณอย่าลืมยกเลิกโหมด sleep ไปนะ กดตรงนี้ค้างแป๊บนึงมันก็จะยกเลิก มันก็จะบอกว่าเนี่ยคุณนอนไปกี่ชั่วโมงแล้ว กด detail คุณก็จะเห็นว่าในหนึ่งคืนเนี่ยคุณมีการเคลื่อนไหวบนเตียงนอนเท่าไหร่ นะฮะ ช่วงตีหนึ่งผมหลับลึกสุดเลยเห็นไหม อันนี้ก็เริ่มปะปลายเป็นคนนอนแบบพลิกไปพลิกมามากนะฮะ มี peak สุดนี่กระโดดตอนตีสี่นี่ สงสัยจะตื่นนอนมาตื่นนอนมาฉี่นะฮะ เข้าห้องน้ำก็เลย peak ขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย คุณก็มาวิเคราะห์ได้เห็นไหมฮะ แล้วตรงนั้นก็จะมีในส่วนของนี่ตราในการให้ ให้รางวัลเรานั่นเอง เมื่อเราทำ challenge สำเร็จเห็นไหมฮะ อย่างที่ผมบอกมันกระตุ้นไง กระตุ้นให้เราออกกำลังกายทั้งวันทั้งคืนเลย เออ เดินนิดหน่อยก็ยังดีเผาผลาญนะฮะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็แล้วในส่วนของคอมพิวเตอร์ อย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถ sync กับอะแดปเตอร์นี้ที่ให้มาได้นะฮะ sync กับอะแดปเตอร์นี้จะง่ายกว่า เพราะว่าคุณกดนี้ค้างไว้แค่ sync เสียบนี่เข้าคอมก่อนนะ กดนี้แค่นี้ครั้งเดียว ปึ๊บปล่อยปุ๊บ ถ้าคุณเสียบนี่อยู่กับคอมพิวเตอร์แล้วมีโปรแกรม Garmin Express อยู่มันก็จะดึงอัตโนมัติเลย เท่ากับเท่าว่าคุณก็ดูข้อมูลได้เหมือนกับในสมาร์ทโฟนแหละ แต่ทำได้ง่ายกว่านะครับผม ครับนี่ก็คือ Garmin vivofit Fitness Band จากทาง Garmin นะฮะ ก็สำหรับรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ แบบบทความรีวิวละเอียดละเอียด เราจะเขียนเป็นบทความรีวิว ลงในเว็บไซต์ manager dot co dot th นะฮะ ยังไงก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ